ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงพละกำลัง เขาคือผู้ที่มีไว้ในครอบครองทั้งหมด ราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ เมื่อได้ยินข่าวประกาศการตายของเขาทำให้ผู้คนรีบแห่กันออกทะเล สมบัติของฉันน่ะเหรอ พวกโลภมากที่อยากจะได้ หาให้เจอสิ ฉันทิ้งไว้บนโลกอันกว้างใหญ่นั่นแหละ
ワンピーストレジャークルーズ。
สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE ONEPIECE Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ และวันนี้เราจะ
出航だ。
ไปลุยกับอีเวนต์ของ Lady Alvida กันครับผม เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าไปเนี่ยตีกันไม่เข้าเลยใช่ไหม และผมก็ได้ ข้อมูลมาจากเพจ LINE One Piece Treasure Cruise นะครับว่าเขาจะใช้ดอนครีครับดอนครีกร่าง4ดาวครับใช้ ท่าไม้ตาย MH5 นะครับยิงพิษเข้าไปให้ Lady Alvida เราติดพิษนะครับเขาจะเรียกว่า มีเกราะที่หนาครับแต่ว่ามีค่า HP ที่ไม่เยอะครับเราสามารถใช้พิษเล่นงาน อาลูบิดาให้ร่วงสบายๆเลยโอเคเพราะฉะนั้นเรามาพิสูจน์กันสักนิดหนึ่งครับ <laughs> โอเคครับกับอาลูบิดา Elite ครับผมไปลุยกันเลยครับผม เอาละครับตัวที่ safe ที่สุดสำหรับจะเล่น stage แบบนี้นะครับผมก็จะใช้ตัว heal นะครับผมขอยืมเนเฟตาลีบีบีเข้าไปช่วยผมสักหน่อยนึงละกัน แล้วถ้าสังเกตนะครับว่าตัวละครสายไว <laughs> สายพลังไวของผมเนี่ยเล่นแต่ตัวพื้นๆนะครับผมไม่มีตัวอะไร advance เลยนะครับใครมีคุโระเนี่ยก็จะแจ่มมากๆเลยจัดไปเลยนะครับโอเค พี่บอยเล่นแต่พื้นๆนี่แหละ ไม่ซีเรียส โอเคนี่ครับมีดอนครีครับ4ดาวครับ ดูจะเป็นตัวที่แบบ ผมนี่อัพมาตั้งแต่เลเวล10นะครับผม โอ้โหแบบยุ่ม เห็นแล้วแบบเห็นในเพจแล้วแบบบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยใช้ล้มอาลูบิด้าง่ายๆนะครับผมเข้าไปล้มไม่ได้สักทีนะครับเจอตัวนี้เข้าไปครับต้องลองต้องแบบ ขอชิมหน่อยอะไรเงี้ย อุตส่าห์อัพมานะครับผมถ้าล้มไม่ได้นี่มีเฮแน่นอน โอเค ดูครับตีไม่เข้าเลยนะครับโอ้โหมีดอนคริกของเรา ตีแรงใช้เล่นนะครับผมใครสุ่มได้เนี่ยอยากจะใช้เล่นจริงๆจังๆก็อาจจะเหมาะสมก็ได้นะครับลองไป ตีกันดูครับเผื่อจะชอบนะครับผมตัวละครที่เป็นตัวร้ายนี่บอกเลยว่าเก่งกว่าฝ่ายธรรมะอย่างเราทุกตัวเลย ครับผมลูฟี่ซันจิอะไรเงี้ยแบบ ค่า status อะไรไม่ค่อยจะแจ่มว้าวเท่าไหร่นะครับ เจอฝั่งศัตรูนี่โอ้โหแต่ละตัวเก่งจริงๆ แต่ก็ด้วยที่ว่าฝั่งเรานี่ก็ยังไม่พัฒนาไปถึงขั้นสุดนั่นเองนะครับ ฝั่งคู่ต่อสู้นี่ จะเรียกว่าอุ้ย เฮ้ย <laughs> เจอไกมอนด้วยนะครับผม โอเคครับเจ้าหัวฟูนี่ครับเจ้าหัวฟูติดกล่องเนี่ยนะครับ โอเคว่ายังไงหัวฟูติดกล่องตีก่อนเลยไหม มันไส้ โอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเปลี่ยนเป้าหมายด่วนเลย <laughs> โอ้โหตกใจตีเข้าทีละหนึ่งนะ เอาแล้วไงโอ้โหตีหนักด้วยไง 1,200ครับช่วยกันฟัดเรา เอายังไงดีรู้สึกว่าเวฟนี้มันจะแปลกๆนะครับผม เอาละครับเรา ลด damage จาก เอาแล้วอย่าไปตีไกมอนตัวเดียวดิเอ้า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 ร่วงไปแล้วโว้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับทำผมใจตุ้มๆต่อมๆเลยนะครับ damage แบบ พวกนี้เกราะหนาทุกตัวเลยนะครับผมสังเกตเพื่อนๆสังเกต ดูครับตีไม่ค่อยเข้าหรอกครับ ไกมอนครับทำเรา เสียววาบเลยนะ <laughs> โอ้โหหายไปแบบ ฮวบเลย ผมนี่ช็อก นะครับผมเพราะฉะนั้นขอเลี้ยงหน่อยครับต้องฮิวเลือดคืนมาครับคุณผู้ชม ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เทคนิคก็คือการ ปั๊มลูกแก้วออกอ้าว โธ่ จะปั๊มลูกแก้วออกหาเนื้อมากินนะครับแต่เหมือนจะไม่ทันแล้วนะครับผมโอเคเราอยู่กับโคบี้สุดถึกครับเด็กรับใช้เบสสุดโหดโอเค จะตีมันยังไงดี ละครับ1 2 3ติด100ตอนท้ายติด400ตอน800แล้วติด1,000แล้วอ่ะ ติด600โอ้โหเอ้าตีขึ้น 3,000 เหมือนกันนะเนี่ย เอาดิตอนนี้ยังไม่ชินกับความไวของดอนครีกนะครับผมยังตี perfect ยากอยู่พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะ ไม่ค่อยจะสันทัด ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมขออภัยไว้ที่นี้ miss อีกแล้ว <laughs> โอเค สู้ๆครับพี่บอย <laughs> เอาละครับตัวอื่นนี่ชิวๆนะครับ จะ perfect จะ great สั่งได้นะครับ ชินมาก ดอนคลิกนี่ยังไง โอ้โห มาแล้วครับ perfect ทำได้อยู่นะครับผม ตอนนี้กำลัง ไล่ฮิวเลือดตัวเองอยู่ครับผม เอาละครับ มีเนื้อมาช่วยอย่างเงี้ยสบายครับ โอ้ เอ้ากดไม่โดน ซึม เอาละครับ มันก็ผิดพลาดกันบ่อยพอสมควรเลยนะครับผมกับการทัชที่แบบ ไม่ค่อยจะตรงจุดตรงเป้านะครับผม โอเค ทำได้นะครับรอบนี้ สวยงามเลย เอาละครับ กดแม่นๆ หน่อยพี่บอย ว่ายังไง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ โคบี้ ฉันจะพานายออกไปจากที่นี่เอง อย่านั่งอยู่เลย รีบออกไปได้แล้ว อย่ามาขวางทาง โอเค โอ้โห ถึกใช่เล่นเลยนะครับผม โอ้โห นี่มันแผงเต่า แผงเต่านะครับ ถือว่าสุดยอดกับการเก็บเลเวล นั่น drop poster ได้ง่ายๆด้วยนะครับผม ใครที่อยากอัพเลเวล อารองนะครับผม จัดกันเลยนะครับ stage นี้ครับ มีสวรรค์ของท่านอยู่แล้วนะครับ จะเป็นเต่าแดง จะเป็นปูแดง จัดกันเลย นี่เลย โอ้โห ทำไมปราการข้างหน้ามันดูโหดร้ายแปลกๆ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ไม่ใหญ่ธรรมดาด้วยไง หนาด้วยครับคุณผู้ชม ดู ตีไม่เข้าแล้ว ไม่เข้าแล้ว โอ้โห โดนต่อย โดนต่อย 900 ครับตัวหนึ่ง ไม่ธรรมดา เอาแล้วไง วู้ว่ายังไงครับคุณผู้ชม ต่อยเข้าไหม เข้าไหม ร่วงไปก่อนหนึ่งตัวครับ ร่วงไปเยอะ ร่วงไปเยอะ ร่วง โอ้โห ตีมิสเฉย <laughs> ไม่งั้นร่วงไปแล้วนะครับผม ไม่มายืนสลอนแบบนี้หรอก ร่วงได้ไหม ไม่ธรรมดา โอเค ร่วงได้ครับ เอาไปตีปูทำไมเล่า ตีนี่ก่อน โอเค ถ้าเห็นว่าเป้าหมายผิดนี่รีบไปทัชที่คู่ต่อสู้เลยนะครับ ให้ เจ้า ฝั่งเราเนี่ย เปลี่ยนเป้าหมายไปให้ตัวที่ถูกครับ เพื่อจะได้เปลี่ยนรูปเกมได้ทันนั่นเอง ปล่อยให้เขาไปตีฝั่งนู้นจะงานงอกได้นะครับผม ปูนี่ก็จะล้มนะครับ เราต้องเก็บตัวที่มันเก็บง่ายก่อนนะครับ เพื่อจะได้ลดความเสียหายที่เกิดจากเกิน ฝั่งเรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะรับ damage กันมากเกินไป อุ้ย ทัชไม่ติดมัวแต่โม้พี่บอย ครึ่งหลอดแล้ว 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 มา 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 มาดอนคลิกฟาดเข้าไปดอนคลิกฟาดเข้าอยู่ตัวเดียวนะครับตอนนี้ครับ ตัวอื่นนี่จะแบบ อ้าวกด perfect เฉย โอเคไม่เป็นไรครับ damage ของตัวนี้ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับผม เอาละครับไปฉากนั่นละ โอเค ตอนนี้เราอยู่กับปูแดง มาเจาะเกราะปูแดงกันดีกว่าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลำดับให้มันดีๆหน่อยโอเคเราจะเริ่มเจาะเกราะปูแดงครับดูลูกแก้วของเราน่าจะเอื้ออำนวยกับท่าของเราครับนี่ครับ เจาะเข้าไหมซันจิเข้าไหมโอ้โห นี่ขนาดทุกอย่างมาดีแล้วนะครับเจาะเกราะปูแดงไม่เข้าครับคุณผู้ชม อยากเจาะให้มันเข้ามากเลย ไม่ธรรมดาเนี่ยเกราะปูแดงหนาจริงๆครับ โอเค แต่หนาเท่าไหร่ก็ร่วงได้เช่นกันเอาละครับได้เวลาถึงจุดไคลแม็กซ์ของ stage นี้แล้วนะครับผมว่ายังไงครับเลดี้อาลูบิดาอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับทำอะไรกับเธอดีจัดการถีบก่อนเลยเฮ้ยซันจินายเตะผู้หญิงเหรอ <laughs> ใช่เหรอ โอ้ยเอาละครับ MH ไฟ ปุ๊บเอาละได้เวลาติดพิษกันแล้วพักพวก แล้วก็แน่นอนครับอุซบค้อนหลอก <laughs> Golden Fawn เอาละครับได้เวลายำมาลูบิด้าแล้วครับ โอเค ว่ายังไงใครก่อนดีลุยกันเลย อ้าวข้างหลังนี่ไม่ถึกเหรอ ข้างหลังนี่ไม่ถึกนะครับผม ชิวๆเลยโอ้โห ไม่ถึกมากนะครับรู้สึกว่าพิษรุนแรงน่าดูเลยนะครับผมดูครับ1ครั้ง1 turn ครับโดนไปประมาณ1ใน4เลยทีเดียวเลดี้อาลูบิดาเราจะล้มภายใน4 turn หรือเปล่าครับคุณผู้ชม เหมือนว่า cooldown ของเราจะมีพอเลยนะครับจะมีโอกาสที่ผมจะได้โจมตีเขาไหมเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าจะมี damage หนักหน่วงขนาดไหนนะครับโอ้โหเหมือนว่า โจมตีไม่ต้องโจมตีก็ร่วงแน่นอนแล้วครับเลดี้อาลูบิด้าครับ เอาละมังกรเข้าไปกัดเธอหน่อยครับ โอ้โหไม่เข้าจริงๆครับและแล้วครับก็เป็นพิช MH5 ของเราจัดการเลดี้อาลูบิด้าไปได้อย่างง่ายดายเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหขอบคุณนะแฟนเพจมากเลยนะครับผม LINE One Piece ภาษาไทยนะครับแล้วก็ TC ครับผมไปตามกดไลค์กันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปผมด้วยนะครับผมว่าเพจนี้เขาข้อมูลแน่นจริงๆเขาอาจจะ นอกจากดอนคลิกสีดาวอาจจะมีตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาก็ได้ที่สามารถจัดการกับ Lady Alvida ตัวนี้ง่ายๆนะครับ ไปติดตามกันดูได้เลยว่าข้อมูลเขาดียังไงแล้วผมก็ได้เป็น partner กับเพจนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับเทคนิคในการล้ม Lady Alvida นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์นะครับผมก็ขอตัวไปจัดการกับตัวละครของผมอีกแล้วนะครับเต็มอีกแล้วนะครับผมสายสะสมอย่างผมนี่เต็มเอาเต็มเอานะครับผมยังไงดีเนี่ย <coughs> ยังไงดีเนี่ย ดูครับคือเลเวลมันตันไง ก็ไม่อยากขายไง <laughs> ก็สะสมไปเรื่อยๆดูมาน้ำนี่เก็บไว้ทำไมนะครับคุณผู้ชมแล้วดูบาร์กี้ผม <laughs> ผมว่าอาลูบิด้าน่าจะใกล้ๆเคียงกับพวกนี้แหละ <laughs> โอเคครับก็โชว์คลังตัวละครเล่นนะครับตอนนี้ก็ 202/200 เดี๋ยวหาเรื่องอัปเกรด เพิ่มพลังตัวไหนสักนิดนึงละกันครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม